จากจังหวัดเชียงใหม่ไปกันที่จังหวัดลำปางครับที่จังหวัดลำปางเตรียมเปิดบ้านเชิญเที่ยวงานลำปางเซรามิกแฟร์ลำปางเซรามิกแฟร์ World Class นะครับซึ่งเป็นการจัดงานครั้งที่ 34 ครับ นายจำลักษณ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงจัดงานมหกรรมสินค้าของดีเมืองรถม้าลำปางเซรามิก World Class หรือกิจกรรมงานลำปางเซรามิกแฟร์ครั้งที่ 34 มีการรวบรวมนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สินค้าด้านเซรามิกทุกรูปแบบทุกระดับจากโรงงานแหล่งผลิตมาจำหน่ายและเผยแพร่เชิดชูอัตลักษณ์เซรามิกลำปางนครแห่งเมืองเซรามิกจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณลานจอดรถห้างไทยวัสดุสาขาลำปางตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางครับโดยจะมีผู้ผลิตสินค้าเซรามิกจากโรงงานต่างๆกว่า 100 แห่งนำผลิตภัณฑ์สินค้าเซรามิกระดับคุณภาพมาจำหน่ายในราคาถูกเป็นพิเศษซึ่งจัดขึ้นภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และนอกจากนั้นนะครับยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปการแสดงมินิคอนเสิร์ตการแข่งขันลำปางมาสเตอร์คลาส มาสเตอร์เชฟเซรามิกนะครับและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยจากชุมชนต่างๆทั้ง 13 อำเภอในจังหวัดลำปางครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงเวลาเราไปเที่ยวแล้วเกิดแบบเจอแจกันใบโตเอากลับบ้านยังไงกลัวแตก
ค่ะ อา อา
เขามี